สวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกๆท่านนะครับเช้าวันนี้เราเฝ้าเดี่ยวด้วยรากฐานแห่งความเชื่อชุดที่สอง ในโลกนี้มีพระเจ้าจริงหรือ เรามาถึงในหัวข้อ EP6 มนุษย์จำเป็นต้องมีความเชื่อหรือ ให้เรามาอ่านสดุดีบทที่14ข้อ1ถึงข้อ3
ถึงหัวหน้านักร้องของดาวิด คนโง่รำพึงในใจตนว่าไม่มีพระเจ้า เขาทั้งหลายก็เลวทรามทำกิจการน่าเกลียดน่าชัง ไม่มีผู้ใดทำดี พระยาเวห์ทอดพระเนตรลงมาจากฟ้าสวรรค์ดูมนุษย์ทั้งหลาย ว่าจะมีคนใดบ้างที่ฉลาดที่แสวงหาพระเจ้า เขาทั้งหลายหลงเจิ่นไปหมด เสื่อมทรามเหมือนกันสิ้น ไม่มีผู้ใดทำดี ไม่มีสักคนเดียว
พี่น้องครับจากสดุดีบทที่14ข้อที่1คงโง่เขลาลำพึงอยู่ในใจว่า ไม่มีพระเจ้า ในคนในโลกนี้มีคนที่ มีความเชื่อ กับคนที่ไม่มีความเชื่อ ในเช้าวันนี้เราจะมาไขควงว่า มนุษย์จำเป็นต้องการความเชื่อไหม เรามาดู สิ่งที่หนึ่ง ทัศนคติของคนทั่วไปต่อความเชื่อ 1. ความเชื่อเป็นที่ พึ่งทางใจอย่างหนึ่ง ฉะนั้น เชื่ออะไรก็ดี ขอเพียงแต่เราเชื่อดีๆอย่าถามว่า มันเป็นอยู่จริงหรือไม่ ขอเพียงแต่เราเชื่อ เขาก็มีจริงนั่นแหละ 2. ความเชื่อเป็นความงมงาย ตัวเราเองต่างหาก ที่เป็นความจริง ฉะนั้น อย่างมงายกับความเชื่อ 3. ความเชื่อเป็นยาฝิ่น ของประชาชนหรือว่าเป็นยาชาทันใจ พี่น้องครับคนเหล่านี้เขาถือว่า ศาสนา เพียงแต่เรามามึนเมาตนเองเท่านั้น ฉะนั้นคนเหล่านี้ที่ว่าอย่าเอาศาสนามามึนเมาตนเอง และมึนเมาผู้อื่น 1.4 ความเชื่อเป็นการผูกมัดอย่างหนึ่ง เพราะไม่เชื่ออะไรก็ทำได้แต่ถ้าเชื่อเมื่อไหร่อันนี้ทำได้ทำได้อันนู้นทำไม่ได้ ถ้าหากเราไม่เชื่อเราอยากทำอะไรก็ได้ ฉะนั้นอย่าเอาศาสนามาผูกมัดชีวิตของตนเอง 5. ความเชื่อมีก็ได้ไม่มีก็ได้ฉะนั้นอย่าจริงจังเกินไป อย่ามีก็มีไม่อยากมีก็ไม่มีไม่เป็นไรหรอกอย่าจริงจังเกินไป 6. ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่ หมายความว่าเชื่อไว้ก่อน เชื่อว่า อาจจะจริงเชื่อว่าอาจจะใช่อย่าลบหลู่ 7. มนุษย์ไม่ต้องการความเชื่อ เพราะตัวเราเอง ต่างหากที่เป็นความจริง ทุกอย่างก็ต้องพึ่งพาตนเองฉะนั้นเชื่อตนเองดีกว่าไม่มีใครมาช่วยเราหรอก 8. ความเชื่อเป็นเครื่องประดับของชีวิต ต้องมีแต่ ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ขาดเสียไม่ได้ไม่ต้องจริงจัง เอามาประดับชีวิตเท่านั้นเอง 9. ความเชื่อเป็นสิ่ง หลอกลวง อาจจะทำให้เราสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน 10. ความเชื่อเป็นข้อเรียกร้องของสังคมอย่างหนึ่ง บางที่ เรียกร้องบังคับจำเป็นต้องเชื่อต้องปฏิบัติตาม แต่บางที่ก็ห้ามเชื่อ แล้วไม่เชื่อว่าพระเจ้ามีจริง แล้วจึงบังคับ อย่าให้งมงายกับศาสนา ฉะนั้น คนเหล่านี้ถือว่าความเชื่อเป็นสิ่งที่เรียกร้องตามสังคมนั้นๆ ตอนนี้เรามาไขควงในเรื่อง หัวข้อที่สองว่า ที่มาของความเชื่อมาจากไหน พี่น้องครับที่มาของความเชื่อหลักๆมีอยู่สองที่มาคือหนึ่ง มาจากมนุษย์ มาจากมนุษย์ก็คือมนุษย์แสวงหาพระเจ้า จงเกิดศาสนาขึ้น และได้ตั้งศาสนานี้ขึ้น ก็อยู่ในด้านศีลธรรม จริยธรรม ความผิดชอบ ในด้านนี้เท่านั้น สองความเชื่อที่มาจากพระเจ้า หรือพระเจ้าเป็นผู้เปิดเผยความเชื่อ นั่นคือ พระเจ้าได้แสวงหามนุษย์ เลยจึงเกิดความเชื่อนี้ขึ้น และความเชื่อที่มาจากพระเจ้า ไม่ใช่ศาสนาแต่เป็นการประทานชีวิตให้กับมนุษย์ และจะประทานสันติสุขให้กับวิญญาณจิตของเราให้เรามีสันติสุขความชื่นชมยินดีความหวังใจและพลังแห่งชีวิต และความเชื่อที่มาจากพระเจ้าให้เราเข้าใจสัจจะความจริง คือเพื่อเรา ให้เราเข้าใจรู้จักพระเจ้าที่เที่ยงแท้ และรู้จักโลกฝ่ายวิญญาณ และรู้จัก จักรวาล และสรรพสิ่ง เกิดขึ้นอย่างไรแล้วผลสุดท้ายจะจบลงอย่างไร และให้เรารู้ถึง ชีวิตหลังความตายโลกหลังความตายเป็นอย่างไร นี่คือความเชื่อที่มาจากพระเจ้าได้เปิดเผยในทุกๆด้านอย่างสมบูรณ์แบบ 3ถ้าเราดูจาก ชีวิตของมนุษย์เราต้องการความเชื่อ จริงไหม เราต้องการพระเจ้าไหม พี่น้องครับ มนุษย์ถูกสร้างตามพระฉายาของพระองค์ ฉะนั้นตั้งแต่เริ่มแรก ก็มนุษย์ก็มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอยู่แล้วแต่เมื่อมนุษย์ทำบาปเราจึง ได้ห่างเหินจากพระเจ้าแต่จิตใจลึกๆของเรานั้นเรายังแสวงหาพระเจ้าอยู่ ฉะนั้น ไม่ว่าคงในที่ใดๆไม่ว่าคงยังต้อยพัฒนาขนาดไหน เขาก็มีความเชื่อของเขาแสดงว่าจิตใจลึกๆของมนุษย์นั้นต้องการความเชื่อ ต้องการพระเจ้าที่เที่ยงแท้ เหมือนกับลูกกำลังตามหาบิดา ถ้าหาเจอเมื่อไหร่เราก็จะมีสันติสุข ความปลอดภัยในชีวิตที่แท้จริง ความชื่นชมยินดีความอิ่มหนำสำราญ จะมีความหวังใจอย่างเต็มเปี่ยมในชีวิต 2. ทำไมมนุษย์ต้องการความเชื่อเพราะมนุษย์ของเรามีจำกัด พี่น้องครับ มนุษย์มีความกลัวมีความจำกัด มนุษย์กลัวตาย มนุษย์กลัวผี มนุษย์กลัวในสิ่งที่คาดการไม่ถึง มนุษย์กลัวว่าหลังความตายจะเป็นอย่างไร ฉะนั้น ความเชื่อที่แท้จริงจะเป็นคำตอบให้เราอย่างดี ฉะนั้นพี่น้องครับ ชีวิตเราต้องการความเชื่อไหมต้องการครับต้องการ และ คำว่าความเชื่อหรือว่าศาสนา ต้องประกอบด้วยสามสิ่ง นี่คือ การกำหนดการของ ปรัชญาศาสนา ต้องมีสามสิ่งนี้ถึงจะถือว่าเป็นศาสนา 1ต้องมีศาสดา 2ต้องมีคัมภีร์ 3ต้องมีพิธีกรรมถ้าศาสนาใดความเชื่อใดปราศจากสามสิ่งนี้สิ่งหนึ่งสิ่งใด ในโลกแห่งปรัชญาศาสนาถือว่านั่นเป็นไม่ใช่ศาสนาหรือศาสนาที่ไม่สมบูรณ์ พี่น้องครับตั้งละศาสนาต้องมีสามสิ่งนี้แต่ว่า ความเชื่อในพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ศาสนา แต่เป็นความเชื่อในตัวของพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นพี่น้องครับ ความเชื่อที่แท้จริงต้องมีหนึ่งคู่กรณีของความเชื่อแล้วคู่กรณีของความเชื่อมีสองอย่างหนึ่งศาสดา ศาสดาเป็นผู้สั่งสอนเป็นผู้ชี้ทางและศาสดาตนเองก็เป็นผู้ที่แสวงหาสัจธรรม ผู้ที่แสวงหาสัจจะย่อมไม่ใช่สัจจะ และเขาก็ ช่วยเหลือ หรือว่าไถ่มนุษย์รอดจากความตายไม่ได้ แล้วความเชื่อ ในพระเยซูคริสต์สำคัญที่สุดคือ เราไม่ใช่เชื่อในศาสดาแต่เราเชื่อในพระผู้ไถ่ คำว่าเยซูแปลว่าพระผู้ไถ่ พระองค์เองเป็นสัจจะความจริงพระองค์ไม่ต้องไปเรียนผ่านการเรียนรู้ถึงจะมีสัจจะความจริงพระองค์เป็นพระผู้ไถ่เพราะพระองค์เป็นผู้บริสุทธิ์คงบาปจะไถ่คงบาปไม่ได้แต่พระองค์เป็นผู้บริสุทธิ์สามารถไถ่คงบาปให้รอดจากความบาปความตายและอำนาจของมารซาตาน พระเยซูคริสต์เป็นผู้รักษา แต่ที่จะนำเราคืนความสัมพันธ์กับพระเจ้า และความเชื่อในพระเยซูคริสต์ มีคัมภีร์ คัมภีร์มีคัมภีร์ที่มาจากมนุษย์ นั่นเป็นสิ่งที่มีจำกัด แต่คัมภีร์ที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้เปิดเผยพระองค์จะตอบคำถามได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าโลกฝ่ายวิญญาณ จักรวาล โลกหลังความตาย ในอนาคต พระองค์เปิดเผยหมด ฉะนั้นคัมภีร์ของคริสเตียนเป็นคัมภีร์ที่พระเจ้าเปิดเผย สมบูรณ์แบบ แล้วเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ตอนนี้ที่ใช้คัมภีร์นี้ก็คือมีชาวยิวคริสเตียน คริสตัน อิสลามแต่อิสลามเขาใช้ ปิญจบัง5เล่มหรือว่าหนังสือโมเสส5เล่มเท่านั้น และใน พระเยซูคริสต์ พิธีการของเรามีแค่สองอย่าง หนึ่ง บัพติศมาผู้เชื่อ รู้จริงเชื่อจริงต้องรับบัพติศมาเข้าสู่ในพระเยซูคริสต์นี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้กำหนดไว้ หนึ่งชีวิตเดียวชีวิตก็ครั้งเดียวเท่านั้น สอง ศีลมหาสนิทคือการระลึกถึงพระเยซูคริสต์ตายเพื่อเราบนไม้กางเขนขนมปังหมายถึงพระวรกายอันบริสุทธิ์ของพระองค์ น้ำองุ่นหมายถึงพระโลหิตของพระองค์ หลั่งเพื่อเรา นอกเหนือจากนี้พี่น้องครับ ในพระคัมภีร์ไม่ได้กำหนดว่ามีพิธีอย่างไร แต่ที่จำเป็นคือ พิธีนมัสการแต่นมัสการของเราตามพระคัมภีร์ก็คือสรรเสริญพระเจ้า อธิษฐานกับพระเจ้า อ่านพระวจนะและฟังพระวจนะและสามัคคีธรรมกัน พี่น้องครับ ความเชื่อที่แท้จริง เมื่อเราเจอความเชื่อที่แท้จริงก็หมายความว่าเราได้พบพระเจ้าที่เที่ยงแท้แล้ว เมื่อชีวิตของคนคนหนึ่ง ได้พบพระเจ้าที่เที่ยงแท้ ก็คือหมายความว่าคนคนนี้ได้พบพระผู้สร้างแล้ว และได้กะสู่ในอ้อมอกของพระองค์แล้วเพราะพระเจ้าเป็นบิดาฝ่ายวิญญาณของมวลมนุษยชาติ แต่ผู้ที่ยังหาไม่เจอเหมือนกับลูกที่หลงหายจากพ่อ แต่เมื่อไหร่ เขาได้เจอชีวิตจะสันติสุขชื่นชมยินดี และพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ไถ่ เมื่อเจอพระเยซูคริสต์ก็ได้ชีวิตนิรันดร์ได้ออกจากความตายสู่ชีวิตและพระเยซูคริสต์จะเป็นที่ลี้ภัยของชีวิตของเรา เหมือนกับเป็นที่หลบภัยของชีวิตมีพระองค์ชีวิตจะปลอดภัยจะมีสันติสุขความชื่นชมยินดีความหวังใจและพลังแห่งชีวิต และ เมื่อเราเจอความเชื่อที่แท้จริงเราจะเจอสัจธรรมที่แท้จริง และพระคัมภีร์เป็นสัจธรรมที่พระเจ้าทรงเปิดเผย เมื่อเรารู้จักสัจธรรมที่แท้จริงชีวิตจะอิสระเสรี สัจธรรมไม่ได้ผูกมัด ชีวิต สัจธรรมเป็นผู้ที่ให้อิสระเสรีที่แท้จริงของวิญญาณจิต และ พระวจนะธรรมของพระเจ้าเป็นการเปิดเผยของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าเรื่องฝ่ายวิญญาณ ไม่ว่าจักรวาลและสรรพสิ่งมาจากไหนมนุษย์มาจากไหนแล้วผลสุดท้ายมนุษย์ จะจบลงอย่างไรโลกนี้จะจบลงอย่างไรและหลังความตายชีวิตจะเป็นอย่างไรในพระคัมภีร์เปิดเผยให้เราหมดไม่มีคัมภีร์เล่มหนึ่งเล่มใดที่สมบูรณ์แบบขนาดนี้ พี่น้องครับฉะนั้น เมื่อเราอยู่ในพระเยซูคริสต์ เราก็เจอพระเจ้าที่เที่ยงแท้แล้ว สำหรับเรามนุษย์ต้องการความเชื่อไหมต้องการความเชื่อที่แท้จริงนั่นหมายถึงมนุษย์ต้องการพระเจ้าที่เที่ยงแท้และมนุษย์ต้องการพระผู้ไถ่ที่แท้จริง นั่นคือสิ่งที่ต้องการเพราะมนุษย์ของเราพระเจ้าทรงสร้างและมนุษย์ของเราตกอยู่ในความบาปและความตาย และการพิพากษาในอนาคตฉะนั้นเราต้องการความเชื่อที่แท้จริงไม่ใช่ ต้องการศาสนาแต่ต้องการพระผู้ไถ่ที่แท้จริงขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะครับ อาเมน